สวัสดีครับ EA ตัว Lego นะครับก็ ตอนนี้ มีเวอร์ชั่นที่ 2.0 นะครับ เป็น EA ลำดับที่ 51 นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้มี สำหรับเวอร์ชันของ Lego Concept นะครับ หรือว่า Jigsaw เรามีอยู่ เวอร์ชันแรกก็จะเป็นตัว EA ลำดับที่ 46 นะครับ เป็นเวอร์ชัน1 Lego Master V1 นะครับ แล้วก็ ตัวล่าสุดเวอร์ชัน2 จะเป็น EA Lego System เวอร์ชัน2.0 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสิ่งที่แตกต่างนะครับ ก็ถ้าเป็นตัว Lego Master นะครับ ก่อนหน้านี้ ก็จะให้ทดลองใช้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ Indie ที่เรามีนะครับ แล้วก็ใส่ buffer นะครับ Signal ของ Indie ที่เรามีได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ ตัว 1.0 โอเค ทีนี้ส่วนตัว เวอร์ชัน2.0 นะครับ ตัวนี้ เราจะใช้ Indie ตัวเดียวนะครับ ก็คือ method เดียวกันนะครับ แต่ให้ เปลี่ยนคู่เงินในการเทรด ครับ ก็คือเปลี่ยนอินดี้มาใช้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ผลงานของ ตัวนี้นะครับ ก็ เรา มีการทดสอบรันไว้แล้วนะครับ ผลงานค่อนข้างที่จะ รันมาตั้งแต่เดือน วันที่ 18 เดือน 1 นะครับของปีนี้ ออเดอร์ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ 4 เดือน แต่ดาวก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าเราดูตัวคอนเซปต์ของ Lego ที่เรารันอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ 6 คู่นะครับ รวมกับ คู่ทองด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่ง คอนเซปต์ของ Lego หรือว่า Jigsaw ตัวนี้นะครับ ก็ อาศัย วิธีการที่ อินดี้ของเรานะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนแล้วก็มี win rate ที่ดีนะครับ เพื่อ มาใช้งานสำหรับตัว คอนเซปต์ของ Lego นะครับ เดี๋ยว ไฟล์นะครับสำหรับเวอร์ชัน2.0 เป็นตัว demo นะครับ ก็เข้ามาโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีคู่มือแล้วก็ตัว EA แล้วก็ตัว Indie นะครับ ก็คือ FX Diff นะครับ MA Diff ของเราใช้กับตัวเวอร์ชัน2สำหรับตัวเวอร์ชัน1.0 ตัวนี้น่าจะให้ทดลองใช้หมดไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากทดสอบนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน 1.0 นะครับ โอเค สำหรับการทำงานของเวอร์ชัน 2.0 นะครับ ก็ โหมดนะครับจะมีอยู่ 3 ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ คู่มือก็เดี๋ยวเข้ามาดูในตรงนี้นะครับ ก็จะต่างกันตรงที่การ ตั้ง TP แล้วก็ SL นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค แนะนำเป็นค่า Standard นะครับ เดี๋ยวลองดูการทำงานนะครับ เรา ถ้าเราทดสอบ Backtest นะครับ เราจะ รันได้แค่คู่เดียวนะครับ แต่ถ้าเรารันจริงนะครับ EA ก็จะ ไปดึงข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ถ้า 4 ไม้นะครับ ไม้ที่ 1 ชนะ เขาก็จะเปิด ไม้ที่2นะครับ ไม้ที่ 2 ชนะ เขาก็จะเปิดไม้ที่3นะครับ ถ้าไม้ที่ 3 แพ้นะครับ เขาก็จะเปิด ไม้ที่4โดยการเพิ่มหลอตนะครับ ตัวนี้ แล้วเขาก็จะหยุดทำงานนะครับโดยคอนเซปต์ของตัว Lego นะครับ เขาก็จะไปดึงข้อมูล คู่ที่ มีเงื่อนไขที่เข้าสัญญาณ ของ Indy นะครับ เขาก็จะไปดึงข้อมูล คู่ไหนที่เราเปิด ทั้งหมดนะครับ ไปดึงสัญญาณมานะครับ ยกตัวอย่างของ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดทั้งหมดอยู่ 6 คู่นะครับ มีคู่ทอง กรณีที่คู่ทองเราแพ้ไปแล้วนะครับ เปิด 4 ไม้ เขาก็จะใช้วิธีการเดิมก็คือใช้ FX MA diff นะครับ เขาก็จะมาหาสัญญาณว่าไอ้5คู่ที่เหลือนะครับ ที่เรามีอยู่ตรงนี้ คู่ไหนที่เข้าเงื่อนไขนะครับ เขาก็จะไปเปิด คู่นั้นนะครับ คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับคอนเซปต์ของ เลโก้ของเรานะครับ ดูตัวนี้ที่รันอยู่ ครับผลงานที่ เรารันอยู่นะครับ โอเค ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาดาวน์โหลดไปทดลองได้เลยนะครับ อาจจะทดสอบกับบัญชี demo ก่อน แต่ต้อง บอกไว้ก่อนนะครับว่าคอนเซปต์ EA ของตัวนี้จะออเดอร์ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ ครับ เรา run มาตั้งแต่ เดือนหนึ่งนะครับเพิ่งมี 21 ออเดอร์ นะครับเหมาะสำหรับที่จะ ท่านใดที่อาจจะเอาไป สอบพอร์ตกองทุนนะครับ พอร์ตที่ ใช้บัญชีที่จะเป็นบัญชี real แล้วนะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับตัวนี้แต่กำไรน้อย ดาวก็จะต่ำนะครับ กำไร 1% 2% ถ้าพอร์ตเราใหญ่นะครับเราก็ มี กำลังที่เยอะนะครับ ก็ อยากให้ไปทดสอบก่อนนะครับตัวนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจก็คลิกดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ